เนี่ย
ใคร
ค่ะ
ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้
นะ
แจ๊กกะลีนแจ๊กกะลีนแจ๊กกะ
พูดมั่ว
เออพี่แจ๊คก็ทำไมจะไม่รู้แต่ก่อนชอบสัมภาษณ์ดาราเนี่ย
ลีน
อ๋อเหรอ
พี่เนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ยังสามอยู่จ้า
วันนี้ก็ยังสับอยู่
ก็นี่ไงดารานี่ไงเออ
เอาละ
ค่ะ
เอายังไปแล้วนะทุกคน
ค่ะค่ะสวัสดีวันแม่ด้วยค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะวัน
สวัสดี
ะ
นี้ครับความรู้สึก
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงคะพาแม่มาออกงาน
โฟร์ทก่อนเลย มางานนี้ครับ
ปาครับรู้สึก
เอาจริงๆ
โฟร์ทก่อนอ่ะโฟร์ทก่อนเลย
เอาจริงๆคู่นี้เป็นแบบสายม่วนเหรอคะคุณแม่เป็นแบบสายม่วนฮาฮาหรือว่าไงเอ่ย
เป็นสายฮาอยู่แล้วค่ะตั้งแต่แบบเออเขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า อ่า
เลี้ยงลูกแบบเพื่อนไง
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ลูกเราหล่อโด่งดังมีชื่อเสียงรู้สึกไงบ้างคะภูมิใจ
ก็ภูมิใจนะคะแต่ <laughs> ก็ยังเป็นโฟนเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ เออค่ะแต่ว่าวันนี้ควงกันออกงานอ่ะกิจกรรมเป็นไงบ้างคะน้องโฟนเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ อ่ะ
ครับก็กิจกรรมเป็นกิจกรรมวันแม่ครับโรบินสัน Mother's Day ครับใช่ก็
ค่ะ
เออ
เป็นแบบห้างโรบินสันเขาก็จะจัดกิจกรรมวันแม่วันนี้ก็จะมีเวิร์กช็อปกิจกรรมทำแบบเทียนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะอ่า
ครับ
กับแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอย่างแม่ครับ
งานว่า Mother's Day
Mother's Day ครับ
ให้รักติบาน
จ้ะ
โรบินสัน Mother's Day
ให้รักพลี่บาน
นี
อ่ะแม่พูดก็ได้แม่พูด
ต้อนรับเดือนแห่งวันแม่
โรบินสัน Mother's Day
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Mother Day
อะไร มาอะไรอ่ะ
Mother's Day
อ่ะอย่างปกติแม่เดินโรบินสันอะไรอย่างงี้บ่อยไหม
โอเค ฉันไม่มี accent เพราะเป็นคนอีสาน
ปกติเดินโรบินสันอะไรอย่างงี้บ่อยไหมแม่ซื้ออะไรเป็นพิเศษ
ช้อปปิ้ง
จริงๆนะแม่มาบ่อยมากเลย
นี่
โรบินสันเนี่ยสาขาเนี้ยเออแต่ไปได้
อ่า
อ่า
ทุกสาขาแต่ก่อนก็มีที่เสาวรีด้วยนะแม่เดินตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
อ๋อ
โรบินสันอะ
ค่ะ
เออ
โหไว้ด้วย
แล้วมาบ่อย
ค่ะ วันนี้ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันด้วยเป็นไงคะน่ารักน่ารักเห็นภาพอะไรเงี้ย
ก็สนุกดีค่ะ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็มีกิจกรรมแนวนี้กันไหมคะที่บ้าน
ไม่มีครับไม่ค่อยทำอะไรพวกนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวไปกิน
ค่ะ
กิน
ข้าว
ทำกับข้าวค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่จะทำกับข้าวกินกัน
อ่า อ่าเนี่ยเอาแม่ฝากหน่อยฝากหน่อยโรบินสันมา
ก็ฝากหน่อยนะคะ
ขายของอ่ะแม่ขายของ
เออขาย
เออ
ให้เขาหน่อยเออ
ของเลย
ไปซื้อเลยจ้ะจะซื้อเลยตอนนี้เออลดทุกอย่างเลยวันแม่เออโรบินสันดีทุกอย่าง
เออเออ เอ
อ่า
ถูกทุกอย่างไปเลยจ้ะ
อ
อ่ะใครจะไปมั่งยกมือขึ้นดิ
เอ
เอ
เอาไปเลย อ่ะ
อ
อเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ใช่ไหมเมื่อกี้ก็มีน้องคนหนึ่งไปช็อปตุ๊กตามา
นี
เออ
ซื้อมาให้โฟร์ด้วย
่ เออ
น่ารัก
เออ
อ่ะอย่างวันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของคุณแม่คุณแม่ไม่ตายใหม่
เออ
<laughs> ไม่ตายค่ะ
แม่เออเป็นครั้งแรกของแม่แม่เป็นไงบ้างความ
ไม่
มัน
รู้สึกตื่น
จะตายเพราะแม่ผม
มีเสียงไหมเนี่ย
เต้นไหม
แม่
ฮะ
เอาจริง
อะไรนะ สวยอ่ะหนูแจ๊กกะลินอ่ะ
ว่า
เอานะค่ะแม่
ตื่นเต้นไหมแม่อะออกงานครั้งแรกเอาจริงๆเลย
อ่าแม่
เอาจริงๆนะ
อืม
ตื่นเต้นนิดนึงตอนแรก
เออ
แต่ตอนนี้รู้สึกได้พูดน้อยไง
อ่า
เออ
แม่พูดน้อยก็หรอ
แม่พูดน้อยอ่ะแม่ยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
เอ
เออ
เออ
ออ่ะ
เอาโพสต์คุณแม่ให้กี่คะแนนคุณแม่วันนี้ออกมาวันเนี้ยอ่ะ
ผมให้10เลยอ่ะ
นี่
เต็มกราฟเลยอ่ะให้ 100เลย
เต็ม
ยังพูดไม่หมดเลยพูดแบบ
นิดเดียว
นิดเดียว
เออใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ก็คือค่าตัวให้คุณแม่หมด
อ่ะ
ก็ให้หมดนะคะ
ให้หมดอ่ะให้หมดเลยให้หมดเลยอ่ะ
เออ
ค่ะ
ให้หมดเพราะแม่ยึดบัญชีไปแล้ว
อ๋อ
เออไงล่ะ
แม่พูดความจริงหมดเลย
ไงล่ะ
พูดความจริงหมดเลย
ไม่มีกักอะไรเลย
ไงล่ะ
ไม่มี
เออ
ซึ่งปกติเป็นอย่างนี้อยู่แล้วบ้านนี้
เออเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขายกให้แม่เสร็จเขาก็ลืม
อ่า
เอ อ
อืม
วันก่อนเอาเงินใส่ตู้เซฟถามแม่เงินหายไปไหนเออจะรู้เงออะไรเงี้ย
ค่ะอ่ะถ้าพูดถึงความรัก
เออ
อ่ะ
ความผูกพันในวันแม่เป็นไงบ้างคะแบบว่า เอาแบบภาพสวยงามเหมือนส่งในความครัวแม่เอาแบบว่า
อ่า
ยังไงนะคะเอาสวยหรือเอาตลก
เอาสวยเอาสวยแม่อยากได้สวยมากแม่มองกล้องรวมๆตรงนู้นหน่อยนะแม่เออเออ
เอาอยากได้สวย
ไม่เขาให้พูดไม่ได้ให้มองกล้องเออ
หมายถึงพูด
อ่ะแม่รู้สึกยังไง
พูด
ไม่หมายถึงพูดถึงโฟร์ทเหรอ
เอางี้แม่
ใช่ใช่ความรักความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้เอาแบบสวยงามแม่อ่ะ
อ๋อ เอาแบบสวยงามเหรอเออแต่มันก็สวยงามทุกวันนะ
นี
เอออ่ะเรารักลูก
เออ่ เพราะว่าโฟร์ทเขาน่ารักทุกวันไง
เอางี้แม่คือแม่
แล้วก็โอนเงินทุกเวลา
ว้าวแม่ภูมิใจในตัวลูกคนนี้ขนาดไหนมาถึงวันนี้แล้ว
ภูมิใจมากนะคะ
ครับ
อันนี้ภูมิใจมากเลยถ้าเรื่องภูมิใจก็แบบไม่ใช่แค่แม่ทั้งครอบครัวเลย
อ่า
เป็นเด็กดีด้วยโฟร์ทอะเด็กดีมากแต่โตมาก็ดื้อกับแม่นิดหน่อย
เออ
เถียงเก่ง
หล่อไหม หล่อไหมคะลูกแม่
อะไรนะคะ
หล่อไหม
หล่อสิจ๊ะ
นี
เออ
ลูก่ฉันไม่หล่อแล้วใครจะหล่อ
เออเป็น
เออ
<laughs> หล่อมากด้วย
ไงล่ะ
อ่ะแม่พูดความในใจถึงโค้ชหน่อยวันนี้แบบวันนี้วันแม่อ่ะต่อหน้าสื่อไปเลยแบบที่ไม่เคย
ก็ ตั้งแต่เด็ก เด็กจนโตเนาะโฟร์ทเป็นแบบไหนก็เป็นโฟร์ทแบบนั้นจิตใจดีเหมือนเดิมแค่แบบเขาโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ เหมือนกับพอมันโตขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมก็อยากให้เขาใช้แบบ เขาเรียกอะไรอะ เวลาคบคนหรืออะไรเงี้ยให้ดูให้เลือกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้โดยรวมแล้วโฟร์ทก็ดีทุกอย่างอยู่แล้วค่ะด้วยนิสัยด้วยทุกอย่างของเขาเงี้ยค่ะแต่อาจจะแบบ นิดนึงแบบว่า ขี้เกียจพูดไปหน่อย
ขี้เกียจพูดไปหน่อย
<laughs> พูดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อพูดน้อย
โค้ช
อาจจะพูดเยอะขึ้นอย่างเงี้ย
ไปหน่อย
ครับอ่ะโค้ชบ้างครับอ่ะบอกคุณแม่หน่อยวันนี้
ค่ะ
ไม่เคยที่ไม่เคยบอกคุณแม่มาก่อนเลย
ความในใจ
ไม่เคยบอกคุณแม่ใช่ไหมครับก็
รักแม่ขนาดไหนเออ
ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับผมแม่ผมเลี้ยงดูผมมาใช่ไหมก็รู้สึกว่าเขาทำงานหนักหนักเขาแบบเออสู้มาเพื่อผมอะไรเงี้ยแล้ว
หนักจริงนะ
ใช่ก็
แบกเธอนี่แหละหนักตอนเด็กๆอะ
นั่นแหละก็แบบทำงานหนักทำนู่นนี่นั่นเพื่อผมมาตลอดอะไรเงี้ยดูแลผมมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่แบบเออผมอยากสลับกันบ้างอะไรเงี้ยอยากดูแลแม่บ้างอะไรเงี้ยครับใช่
เรียกว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
ใช่ครับก็พยายามจะเป็น
มีความฝันไหมคะที่อยากทำให้คุณแม่แบบ
ความฝันแหละครับความฝันก็อยากดูแลครอบครัวให้ได้อะไรเงี้ยอยากให้ ครอบครัว มีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ค่ะ วันแม่มีอะไรให้คุณแม่ไหมคะ
วันแม่มีอะไรให้คุณแม่เหรอครับ
ไม่อยากได้อยากได้แต่เงิน
เออเดี๋ยวจะโอนเงินให้
แม่
สัก
อะไรนะ
30 ล้านได้ไหมอย่างเงี้ยมาไปอย่าง
เวลาคนอื่นเขาบิตคอยนะแม่
เพราะว่าเงินไปซื้อเอาเองไงโฟ
เงี้ย
อ๋อ
ร์ซื้อมาไม่ถูกใจ
อ๋ออ่ะแม่อยากได้อะไรอะวัน
ใช่ก็
อยากได้เงินก่อนแล้วจะไปช็อปที่โรบินสันตอนเนี้ย
แม่อะ
อ่าให้
อ๋อ
โอนมาก่อนตอนเนี้ยสัก500,000แล้วเดี๋ยวฉันลงไปเลย
ได้หมด
อ๋อ
500,000เหรอแม่
เอาของเยอะนะเธอวันเนี้ยเขาลดราคา
เออ
แล้วปกติน้องโฟนให้คุณแม่เป็นประจำอยู่แล้วไหมคะ
เออ
ให้บ่อยค่ะแม่ขอทีหลักแสนนะมันเหงื่อตกเลย
เออ
โอนเป็นล้านก็โอนแล้วก็เหงื่อตกแล้วก็ถามว่าเพราะขอตังค์ใช้หมดแล้วเหรอแม่เออหมดแล้วดิไม่หมดจะขอเหรอเขาตกใจเลย
เป็นไงล่ะนี่ทำงาน
อย่างแม่เป็นห่วง
ทำงานนี่คนทำงานนี่คนใช้ตังค์เนี่ยเออ
เอ อ แม่
โอนไวตอนไลฟ์นะตอนไม่ไลฟ์ไม่ค่อยโอน อะไรนะคะ โอ้ยรอเทพบุตร เด็ก
<laughs> เป็นไงล่ะ
แต่เวลายังไม่โอนนะ
เออ
แม่ยังห่วงอะไรน้องอยู่ไหมคะตอนนี้สุขภาพไหม
ก็ห่วงเรื่องสุขภาพค่ะตอนนี้แบบว่าทำงานหนักเวลาพักผ่อนน้อยอะค่ะอยากให้เขา แล้วก็เรื่องเรียนด้วยค่ะหมายถึงว่าแบบเรื่องทำงานกับเรียนใช่ไหมคะแล้วก็พักผ่อนน้อยมัน เขาเรียกอะไรมันยังไม่ balance ยังไม่ลงตัวไงแล้วมันแบบต้องให้เขาจัดแจงดีๆอะไรเงี้ยแล้วเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ
ครับ
อะไร
แล้วโค้ชล่ะห่วงอะไรคุณแม่ไหมครับ
ไม่ห่วงครับก็รู้สึกว่าเขาดูมีความสุขดี ในทุกๆวันนะครับ
เขาดูจอยเนอะลูกเนาะ
มารู้จอย
ใช่ก็ไม่ห่วงอะไรมากครับ
ไม่ดูจอยดูอ้วนจอยแปลว่าผอม
ก็
อ๋อได้จอย
enjoy
โอ้ย
โอ้ย
พูดเล่น
ได้มุก <laughs> เป็นไงล่ะ
แม่
แม่นี่ไม่ตายมัน
โดนไปหนึ่งมุก
แม่ก็คือขี้เล่นแบบนี้ตลอด
จริง
ใช่บางทีก็เล่นขี้ใช่ไหมแม่เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ใช่เราเล่น
อันนั้นตอนแก่
<laughs>
เอาแต่ตอนนี้ก็คือแม่คนดู TikTok คนแบบเป็นยุคเป็น TikToker ท่านหนึ่งแล้วเหรอ
เออแม่แจ้งเกิดแล้วนะเนี่ยเออ
เออใช่ไหมไหนพูดดิ
แม่ต้องเต้นแล้วแหละติ้ง
ใช่ไหมแม่
ไหนบอกไม่ได้พูดเอาพูดหน่อย
ติ้งติ้ง
แม่ไม่ได้สายเต้นแม่สายเมาส์สายมอย
ดิเอา
เออ
เออเต้นไม่ได้เต้นไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
วันหลังต้องรับงาน
เออแต่ว่าพูดได้24 ชั่วโมง48 ชั่วโมงอะไรได้หมด3 วัน4 วันได้หมดไม่มีปัญหาพูดได้ตลอด ตอน อาจจะใช้แอคอีกแอคมาสองแม่ก็ได้
เออ นะครับ ส่องส่องส่องก็ดูเรื่อยๆครับ อะไรครับ
พูดมา
เกียพูดไปเรื่อย
<laughs>
คุณแม่มีความฝันอยากให้น้องโฟร์ททำอะไรอีกไหมคะแบบโตแบบอยากเป็นอะไรหรือ
ตอนโตเหรอคะ
โตกว่านี้
เออตอนนี้เขาเรียนนิติใช่ไหมคะก็อยากให้แบบว่าบริหารเวลาแล้วก็เรียนให้จบก่อนเสร็จแล้วก็โตขึ้นก็เปิดบริษัทกฎหมายดีไหม
อ่า
เออนะ ดีไหมหรือจะเป็น
ได้ ได้
ยังไง
อะไรนะ
อยากทำอะไรอะอะไรก็ได้ที่เขาชอบแม่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า เขาจัดการตัวเองเก่งอยู่แล้ว
นี่แม่ผมเดี๋ยวเมาส์ให้ฟังดีกว่าแม่ผมอยู่ดีวันหนึ่งมาใช่ไหมผมก็เรียนนิติใช่ไหมปกติอะไรเงี้ย
อ่า
ยืนดีๆชิดๆใหม่เลย
แล้วมานี่ถือชิดๆมาด้วย
นี่เป็นไงดาราสาว
เรียนนิติอยู่ดีใช่ไหมผมก็นั่งอยู่โซฟาแล้วผมก็เหมือนแบบทำอะไรสักอย่างดูทีวีมาครับเขาบอกว่า
ต่อ
โฟร์ คือเมื่อคืนแม่ฝัน ว่าโฟร์อ่ะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เอออันนี้เรื่องจริงนะ
เป็นเรื่องละ
จริงไหมอ่ะ
<laughs>
อันนี้ไม่ได้โม้อันนี้แม่ฝันจริงโอ้แล้วแม่ฝันแล้วแบบมันลืมแล้ววันนั้นแต่ว่าตื่นมาเฮ้ยโฟร์เป็นนายกเมื่อไหร่วะอ๋อเรียนจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยไง
แล้วบอกว่า อ่า เออ
เออเพราะว่าแม่บอกว่าเออโฟร์แบบว่าถ้าโฟร์เรียนกฎหมายใช่ไหมและใช้กฎหมายอ่ะให้มันถูกต้องและยุติธรรมแล้วก็มาใช้ถ้าโฟร์โตขึ้นนะโฟร์โตขึ้นแบบอายุสัก40อะไรเงี้ยมันมีวุฒิภาวะทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยอาจจะใช้กฎหมายมาช่วยเหลือคนที่แบบว่าไม่รู้กฎหมายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแม่ไม่
อ๋อ
เออ
อยากให้เขาทำเออจริงๆแม่ก็จะไปเรียนด้วยนะเรียนกฎหมายตามโฟร์ไง
นี่เป็น
แล้ว
อืม
ไง
โค้ชตอบแม่ไม่ว่าอะไรแบบว่าพอแม่ฝันแบบนั้นเราตอบไปว่าไง
ไม่แม่ก็บอกว่าอะไรแม่อะไรของผมบอกว่าเอ้ยอะไรแม่อ๋อจริงๆนะโฟร์เป็นได้นะนายกรัฐมนตรีอ่ะเออ
เออจริง จริง
อ่ะเนี่ย
ดูดวงเลย
พูดอีกอ่ะ
เอาเป็นเรื่อง
เอามือควักมา
เออดูดวงอีกแล้วอ่ะ
นี่
เออ เออ
เออ
พูดเรื่องจริงนะจำไว้นะวันนี้นะวันที่เท่าไหร่วันที่
พาดหัวแล้วนะ
10
10 เดือน
10 สิงหาคม
สิงหาคม
8
2567
2567
เออ
อีก20เอา30 ปีข้างหน้าแล้วกันอ่
เอ
เออ
ะกลับมา
อ พาดหัวข่าวแล้วนะ
อะไรนะ
แม่ปุ๋ยอยาก
แม่ฝันอยากเห็น
ฝันจะ
ถ้าแม่แล้วอย่ามาหาฉันนะเพราะฉันเหนื่อย
โค้ชเป็นนายก
เออ
แต่อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้10 ปี
เออ
นะคะแต่ว่าอันนึงคือมีคนแบบว่าแชร์ภาพน้องโฟร์ทสมัยเด็กแบบหล่อมากเลยแม่รู้สึกไงบ้าง
ตอนเด็กเหรอคะ
เอาให้หน้าตาจิ้มลิ้มอะไรเงี้ย
ก็มาจากแม่นะลูกพวกนั้น
เออ แม่ช็อตก่อน
เลิศเนาะแม่เนาะ
แต่มีจริงมีรูปเยอะจะเล่าได้ไหมมันจะนานไหม
ได้ประมาณนึงได้ประมาณนึงประมาณ
ประมาณนึงใช่ไหมเดี๋ยวกระชับรวดเร็วเนาะจริงๆแม่มีรูปเยอะมากนะ แต่ว่าวันนั้นน่ะที่บ้านเอาไฟไหม้ <laughs> เดี๋ยวก่อน แล้ว
ไปไม่ด้วย
ไฟไหม้ด้วย
แม่ซื้อกล้องอ่ะอันใหญ่แล้วแม่ถ่ายรูปโฟร์ตั้งแต่เด็กตั้งแต่แรกเกิดเลยนะอันนั้นโฟร์โตเลยพอเสร็จทีนี้บ้านอ่ะข้างบ้านไฟไหม้ตกใจแม่หยิบกล้องของทุกอย่างเลยใส่ลังแล้วแม่ไปทิ้งไว้หน้าโรงงาน แล้วแต่ไฟดับแล้วแม่ก็ลืมไปเอากลับไปดูกล้องหาย
อ่า
รูปหายเลย
เออ
แล้วแม่ก็คิดว่าโอเคถ้าใครมาคืนกล้องฉันฉันจะให้เงินเธอแต่ไม่มีใครมาคืนเลย
อ๋อ
อ๋อเขาเก็บไว้ดู
ก็เลยหายไง แต่ถ้าตัวนั้นไม่หายนะเยอะกว่านี้รูปเธอ
เยอะกว่านี้อีก
เออแต่แบบลูกเราก็หล่อนะแม่เนาะ
เออ
ตอนเด็กๆก็น่ารักน่ารักค่ะ
ตอนนี้ก็น่ารัก
ตอนนี้ก็มันหล่ออยู่นะ
เอ๊ะ
ใช่เห็นตั้งแต่เด็กเลยอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้พูดโอเวอร์นะ เรื่องจริงเลยเพราะว่าแม่ตั้งไว้ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วไง ว่าโอเคตุบตานะมึงอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ปะ
อ่า เกิดตอนแม่ตอน
แม่ เหลียว
ตอนแรกถ้าไม่มานี่นะเกาหลีจ้ะ
เออ
เอ
คลอด
ติดอีนี่ไม่ไป
อเป็นไง
เอออะอย่างเด็กคนอื่นคลอดออกมาร้องอูแวคนนี้ร้องว่า
อันนี้เหรอ
เอาชงให้แล้วเนี่ยโอ้
อันนี้ก็แวะเหมือนกัน
แม่
ฝันแม่เล่าในไลฟ์แล้วไงเดี๋ยวยาว เขาให้แค่10เขาให้10 นาที
อะ
แม่
อะไรถ้าไปดูต่อดูที่ไหนนะถ้าไปฟังต่อ
อะไรนะ ไปดูต่อไปเลยไปเลยต่อของแม่เลยไปเลย
ชื่ออะไร
12วันที่12 เจอกัน
ชื่ออะไรแม่ ที่ตอบแม่
มัมโฟสมัมโฟส
มัมโฟส 24 ชั่วโมง24
มัมโฟส 4
ชั่วโมงคือวันนั้นจะ24 ชั่วโมง
เดี๋ยววันแม่ขอน้อยกว่า24นะ
แล้วพรุ่งนี้วันแม่จะมีให้ดอกไม้ดอกมะลิอะไรอย่างงี้ไหมคะแม่
ตอนเด็กๆมีนะคะก็จะมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ต้องดอกมะลิก็ได้เอาเงินมาก็พอ
เออ
นะ โอนก็ได้จะได้ไม่ต้องเปลืองมันเร็ว เพราะว่า พวกเธอให้มารอบคอนเสิร์ตอ่ะยังไม่ได้แกะเลยเธอ ฉันแบบจะแกะยังไงวะเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ
ใช้ลำบากใช้ลำบาก
เอา
ใช้ลำบาก
วันแม่มันต้องมีกิจกรรมซึ้งใจอะแม่พูดวันจันทร์ไม่มีอะไรแบบซึ้งใจเลย
มีก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวเนาะจะไปทานข้าวร่วมกันกับครอบครัว
กอดกันถ่ายรูป
ถ่ายรูปจะถ่ายหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเขา ดังแล้วไงไม่ค่อยถ่าย
ไม่ถึงน้อง
ค่อยให้ถ่ายเท่าไหร่เหมือนว่าเอ้ยอย่าถ่ายฉันฉันไม่ใช่คนเลยเงี้ย
แต่เมื่อกี้ เหมือนเป็นหนุ่มแล้วไงไม่ให้แม่หอมแล้วเดี๋ยวนี้เออ
เออ ตอนเด็กๆก็ทำเงี้ย ทำหน้าเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะเขาอยากแล้วเขาพูดเพราะนะแม่ครับแม่ครับเงี้ยไง
เออ เออ
แล้วเป็นหนุ่มแล้วแม่เป็นหนุ่ม
แล้วตอนเด็กๆตอนนั้นแม่แบบหงุดหงิดอารมณ์เสียใช่ป่ะ
เออ
เขาประมาณมันหมดเวลายัง
ยัง
อ๋อเหรอยังไม่หมดใช่ไหม
เอาเลยเอาที่สบายใจเลยแม่
ไอ้สิใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
พอเสร็จใช่ป่ะ ตอนเด็กๆอ่ะโฟร์อ่ะน้าแม่อารมณ์เสียหงุดหงิดใช่ป่ะเหมือนด่าลูกน้องหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าที่บ้านแม่ขายของไงเสร็จแล้วเนี้ยแบบแล้วพอเขาเห็นเขาบอกว่าแม่ครับรู้สึกยังไงบ้างครับอะไรเงี้ยเนี่ย
อ่าจริงไหมโฟร์
innocent ตั้งแต่เด็ก
จำไม่ได้จำไม่ได้แล้ว
เออ ตอนนี้ไม่ได้
เออ
โตมาปัญญาอ่อน
ไอ้ครับ
เขินเหรอทุกวันนี้เวลาแบบได้กอดหอมแม่อะไรอย่างเงี้ยมันเขินเหรอ
เออไม่ค่อยทำไง ไอ้ครับ
เขินราคาหรือว่า
ว่าไม่ค่อยทำเขินเขิน
โตขึ้นไงโตขึ้นไงวัยรุ่นไง คิดออกไหม โตขึ้น อะไรนะ ไม่มีแบบแม่ แม่
อ่ะโฟร์แม่ครับให้แม่ชื่นใจหน่อยสิแม่ครับ
แจ็คก็บอกโอ๊ยบักอันนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จริงเหรอ
<laughs> เป็นหนุ่มเลย
กอดชื่นใจก็คือกอดกันก็ happy แล้วเนาะ
อ่ะโอเคประมาณนี้
อ่ะเอาเป็นว่าก็ ฝากถึงวันแม่หน่อยแม่แบบว่าความรักลูกรักแม่อะไรเงี้ยเออ
อ่ะก็ฝากถึงวันแม่นะคะก็ ก็จริงๆวันแม่เนี่ยสมควรจะมีทุกวัน
อ่า
แต่วันนี้ก็เป็นวันสำคัญสำหรับแบบว่าคนทำงานเนาะลูกๆที่ทำงานเนาะก็ว่างก็พาแม่ไปทานอาหารเนาะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบอกรักแม่เนาะ ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะอยากให้ทุกคนรักแม่ถ้ามีเวลาก็มาแบบ
ใช่แต่ว่าเชื่อทุกคนรักแม่นะ
อ่า
ทุกคนต้องรักแม่อยู่แล้ว
แม่เรา มีฝากถึงมัมหมี่ทิพย์บ้างไหม
อะไรนะคะ
ลูกเรามีมัมหมี่เยอะมากอยากฝากถึงมัมหมี่ลูก
ฝากมามีเลยเอาไปเลยฉันเหนื่อย
แม่แบบใจเย็น
ไม่ห่วง
แม่ชอบ
เอาไปเลยจ้ะ
ค่ะอ่ะน้องโฟร์ทพูดในฐานะเราลูกกตัญญูอ่ะอยากบอกแบบเยาวชนประชาชนยังไงบ้างว่าเออเราแบบเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างเงี้ยลูกเออ
อ่ะ ครับผมก็ รักแม่นะครับผมให้เยอะๆนะครับผมใช่ อ่า ครับก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผม
ก็คือรักแม่ได้ทุกวันเนาะ
ก็คือ ใช่รักแม่รักแม่แหละเออใช่เขาก็ดูแลเราเราก็
รักรัก
ดูแลเขาด้วยอะไรเงี้ยเท่าที่เราไหวอะไรเงี้ยใช่ครับ
รักแม่แบบผักบุ้งกุ้งนางเหรอหรืออะไร
อะ ผักบุ้ง
อะไรนะ
ละครเก่า
ก็เอา อะไรการเราลองสองปี
เอาเป็นว่าก็ อาขาดจบแล้วเนาะ
จบแล้วประมาณนี้แหละครับผมโอ
อ่า
ถ้าไม่จบจะยาวนะ
เค ได้เดี๋ยวไปฟังต่อนะครับ
แม่ไม่กอดโชว์สักนิดนึงกันเหรอ
โอ้ยกอดกอดนี้หน่อยโฟร์หันมากล้องพี่ออฟนี่ลูก
อ่ะกอดแม่กอดแม่ อ่ะทุกคน